ไม่ใช่อะไรขึ้นมาเนี่ย คือเขายังไม่รับมันเมื่อย นั่งรอเฉยๆโอ้ no ทำไมเขาไม่รับนะโอ้โอเค โอเค โอเค I I ไม่เขาตอบผมได้ โอ้โอ้ maybe เขากำลังแบบเอ่มแต่งหน้าแต่งตัวอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเผื่อกดผิดกดวิดีโอคอลไป นี่ <laughs> ว้าว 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 Hello hello
โอ้ยพี่ขับรถอยู่
โอ้ hey
เฮ้ยประชากรเหรอ
ว้าวเออ can you um open your light light เปิดไฟหน่อยได้ไหม
ขับรถอยู่อะสิเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวจะเขาจะตีไหมเนี่ย
โอเค โอเคเอ่อ you เอ่อ connect Bluetooth นะ
อ่าตอนนี้ตอนนี้ connect บลูทูธอยู่
อ่า โอเคเขารับไลฟ์ยืนได้
ทำไมจ๊ะมีอะไรจ๊ะพี่กำลังไปฟิตเนส
พี่ก็เห็นหน้า พี่ก็เห็นหน้าผมคนเดียวสิตอนเนี้ยอุ้ยโอ้
ใช่
ไหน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 เอาหน้ามาอีกทีนึง ว้าวว้าวว้าวอ่า
อยู่ที่ตึกใช่ไหม
ใช่แล้วจ้า นี่
อ๋อประชากรเยอะเลยนะ
อ่าโอ้ว้าวแสงสีแดงเลยนะจ๊ะเนี่ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เออพร้อมอะไรจ๊ะ
กำลังไปฟิตเนส
พร้อมไปฟิตเนสอ่าได้สิ มีอะไรอยากจะพูดกับแฟนๆตรงนี้ไหม
ฝากฝากเลี้ยงลูกแป๊บนึงนะเดี๋ยวพ่อไปฟิตเนสก่อน
เฮ้ย you ไม่คือผมเกริ่นเขาไปแล้วว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเปิดกล้องสิงสาราตายกัน แล้วเราเพิ่งเวิร์กช็อปกันไปตั้งแต่เที่ยงถึงหนึ่งทุ่ม
ใช่
แล้วพรุ่งนี้เนี่ยมันเป็นซีนธูปสิงหา
ก็ช่ำอยู่พรุ่งนี้
เราไปกันสองคนพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ย
เราเราเปิดก่อนเลยไงเราเปิดก่อน
อ่า เราหนีผีกันเลย
เขายังไม่รู้หรอกผู้กองเมฆคือใคร
อะไรนะ
เขายังไม่รู้หรอกผู้กองเมฆคือใคร
อยากรู้จะผู้กองเมฆคือใครอ่ะ แอบรู้ แอบรู้รู้
สวัสดีจ้ะแม่ โอ้โห ผมผมพี่ตื่นเต้นนะเนี่ยคุยอย่างเงี้ย
บอกเลยว่า เราดูเองแล้วกัน ไม่พูดเดี๋ยว เดี๋ยวห้องเย็นลงวันนี้อยู่คนเดียวด้วย ก็ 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 ก็คุณหน้าคุณตา ได้อุ้ยเขา
ถือว่าคุณน้าคุณตาเลยแหละคนเนี้ย
อ่าอ่าคุณมีอะไรจะบ้าอีกไหม
เออ ไม่มีเดี๋ยวคุณก็จะอ๋อเอง
<laughs> ได้สิ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็น่าจะเห็นแล้ว เพราะผู้กองเมฆมาด้วย อ่า
ใช่ใช่
ไหนแล้วคุณขับรถจะถึงหรือยังจ๊ะ
ยังไม่ถึงยังติดอยู่เลยเนี่ย
อ๋อ เมื่อกี้ผมแซงมาปี๊บคุณมานะ
ฮะ
ผมซิ่งแซงมาปี๊บคุณมาเพราะว่าผมมีแฟนๆรออยู่
ผมเห็นแล้วคุณผ่านผมไป
เออ เป็นไง แซงซ้ายเปิดกระจก จุ๊บจุ๊บนี่ ว้า แซงขวา
ก็พี่รู้สึกดีนะที่พี่รู้สึกดีนะที่ที่ปูนที่ปูนขาวแบบว่าเปิดกระจกให้พี่อ่ะ
มะพร้าว นี่ มะพร้าว เต้าหู้
เออเนี่ยเขาก็พูดกันว่าปูนขาว หนูยอมพี่นิดนึงไม่ได้เลยเหรอ
อะไรนะ
หนูยอมพี่ให้คนแก่มันกระชุ่มกระชวยนิดนึงไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ อ่า โอเค โอเค ปูนขาวก็ได้
แค่นี้ก็น่ารักแล้ว
ไม่เป็นไร เพราะว่าปูนขาวมาปี๊บ poohPavel
มันเกี่ยวอะไรกันวะ
โอเค บ๊ายบาย
โอเค
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
อ่าแค่นี้เหรอ
เอ้า อยากโอเค อยากอยู่ต่อก็ได้ไม่เป็นไร
อยู่ด้วย
ได้สิ
หนูก็พูดไปสิพี่ฟัง
อะไรนะ
หนูพูดกับแฟนๆไปเลยพี่นั่งฟัง
อ๋อ อ๋อ ก็จะเป็น feel แฟนคลับคนหนึ่ง ครับ โอ้ ว้าว อืม โอ้ ฮัลโหล <laughs> ก็ <coughs> อะไรต่อดี โอเค งั้นผมจะฝากพี่ไว้ตรงนี้แล้วกัน